ดีค่ะ ดิฉันนางสาวกิตพร อาจอาชาดล นักศึกษากศนตำบลหนองจะบก อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา จากที่ได้ศึกษาเรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กับกศน นำความรู้ที่ได้ ไปใช้ในชีวิตประจำวันและได้ศึกษาเรียนรู้จากใบงาน สื่อต่างๆ จากฐานรากการเรียนรู้ โดยการหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นโครงการที่ดี มีวิทยากร มาแนะนำให้ความรู้ฝึกปฏิบัติ และอยากให้กศนจัดกิจกรรม ศึกษาดูงานตามแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ที่ประสบผลสำเร็จ เพื่อนำมาเป็นแนวทางหลักการทำงานในความซื่อสัตย์มีคุณธรรมในการดำเนินชีวิตได้ ฉันนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงปรับมาใช้กับตัวเองและครอบครัว ที่บ้านดิฉันได้ปลูก ผักสวนครัวเช่นพริกตะไคร้มะนาวมะกรูด ขึ้นช่ายไว้กินเอง มีมากก็เก็บไปขาย เหลือก็แบ่งปันเพื่อนบ้านเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายในสถานการณ์เศรษฐกิจแบบนี้ ขอขอบคุณคุณครูกศนที่แนะนำโครงการที่ดี ให้กับนักศึกษาแกนนำทั้งระดมความคิด มีฐานการเรียนรู้ที่ดีและขยายผลต่อชุมชน ให้เข้ามาเรียนรู้ที่เป็นแหล่งเรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง